วันนี้จะมาแชร์สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำก่อนสุริยุปราคาวันที่ 21 กันยายนนี้ Eclipse คือช่วงเวลาแห่งพลังงานเข้มข้น มาในธีมของ Ending และ New Beginning ตั้งแต่จันทรุปราคาวันที่ 7 กันยาที่ผ่านมานี้จนถึงวันที่ 21 นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่เราจะ clear space ลองคิดถึงมารีคอนโดในการจัดบ้าน เคลียร์ความคิด และกิจวัตรที่ทำให้เราย่ำอยู่กับที่ เพื่อเปิดพื้นที่ในการรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา สิ่งที่ควรทำคือการเขียน journal list ออกมาสิ่งที่เราอยากจะ release เช่น การนอนดึก หรือความคิดลบๆ แล้วเขียนลงกระดาษ ฉีกหรือเผาทิ้งเป็นสัญลักษณ์แห่งการปลดปล่อย สิ่งที่ไม่ควรทำคือการ manifest เพราะช่วงนี้เป็นซีซั่นของการ release ไม่ใช่การบังคับให้จะเริ่มสิ่งใหม่ในตอนนี้ เพราะ Eclipse Season เป็น timing ของการ release และ surrender สิ่งที่เราควรทำก็คือการรอ จนถึงวันที่ 21 ตรงกับสุริยุปราคา และ New Moon ในราศีกันย์ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่เราจะ reset และตั้งเป้าหมายใหม่ แบบชัดเจนและวัดผลได้ เพราะพลังงานของราศีกันย์คือการจัดระเบียบ มีโครงสร้างและเป้าหมายที่วัดผลได้ ไม่ใช่ความฝันแบบลอยๆ แล้วคุณล่ะพร้อมที่จะปล่อยอะไรออกไป หรือถ้าอยากได้วิธีตั้ง intention คอมเมนต์คำว่า journal มาได้เลยค่ะ